อ่ะมาเจอกันต่อใน YouTube นะครับ ฟุตบอลวันอาทิตย์ Super Sunday ทางช่องของเราป๊อปวีระพล นะครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่ เต็มไปด้วยอารมณ์นะครับ ขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็ มีความสุข หงุดหงิดที่โดนตีเสมอ เฮครั้งหนึ่งนำ2-1โอ้โหด่ากันเละเทะ own goal ของแม็กควายแล้วก็ได้เฮ จากประตูโหม่งของคริสเตียโนโรนัลโด นะครับเดี๋ยววันนี้ฮะจะมาคุยหลังเกม นะครับ กูรูลูกหนังเนี่ยออกมาพูดกันเยอะมากโดยเฉพาะทางฝั่งของปีศาจแดงนะครับว่าชัยชนะ เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์3-2เนี่ยมันมีจุดไหนดีและจุดไหนแย่บ้างนะครับมันมีจุดแย่นะครับแม้ว่ามันจะเป็นการชนะแบบโอ้โหเต็มไปด้วยอารมณ์ขันแกรี่ เนวิลใช้คำว่า the fan are buzzing buzzing คือเหมือนกับผึ้งที่แบบ ผึ้งอ่ะ ผึ้งกับตัวต่อนะครับที่เวลามันสยายปีกมันดูตื่นเต้น มันดูแบบ emotion สูงแต่จริงๆแล้วเนี่ย เนื้อในคุณผู้ชมน่าจะพอมองออกใช่ไหมครับว่าเนื้อในจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดชนะสเปอร์แบบ มันไม่ มันเขาเรียกว่าอะไรมันโม้ไม่ได้ มันโม้มันมีความสุขกับนัดในนัดนี้ได้แต่ว่ามันต่อยอดในเกมแอตเลติโกมาดริดกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันทั้งหมดรอยคิงก็พูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดค่อนข้างเยอะ รวมถึงอันโตนิโอคอนเต้ด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหอีกหลากหลายประเด็นเลยนะครับอ่ะมาดูสื่ออังกฤษหน่อยวันอาทิตย์ฮะโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับยังคงรุนแรง เรื่องของทางฝั่ง เชลซีนะครับคุณผู้ชมครับเชลซีน่าสงสารมากนะครับณตอนนี้นะครับอันนี้มองในมุมนักฟุตบอลที่แบบว่านักบอลก็ไม่ได้รู้อิโนอิเน่อะไรนะครับ มันมีเจ้าของทีมที่รวยมากกว่า1คนอันนี้ถูกต้องไหมฮะมันมีคนที่รวยมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปอยู่กับคนรวยที่ถูกต้องเนี่ย มันก็โชคดีไปแต่ในเชลซีก็แบบบางคนก็แบบไม่รู้ไง ตอนนี้นะครับ เวลาบินไปเล่น ต่างเมืองเนี่ยเช่นแบบไกลๆหน่อยตัวเองอยู่ภาคใต้นะครับก็คือ จริงๆในประเทศมันก็ยังใช้เครื่องบินค่อนข้างน้อยนะแต่เวลาไปเดินทางต่างประเทศเนี่ยนะครับตอนนี้เชลซีใช้เครื่องบินแบบ ระดับ พวกเอมิเรตพวกเอติฮัดพวก ระดับหรูๆเนี่ยแทบจะน้อยมากแล้วนอนโรงแรมก็นอนโรงแรมแบบ5 ดาวไม่ได้ลืมไปเลยได้เลยนะครับกับไอ้ private jet ที่แบบบินเหมาลำเช่าเหมาลำอะไรไปแบบนี้ตอนนี้เนี่ยโอ้โหโดนถึงขนาดนั้นน่าเห็นใจจริงๆนะครับประเด็นใหญ่ทางสื่ออังกฤษเรื่องนี้ นะครับแล้วก็แน่นอนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็กินพื้นที่ของสื่อไปมากกว่า 50% นะครับ รังนิกบอก maybe he should go to Portugal every week Man United coach Ralf Rangnick hails ตัวนี้แปลว่าเหมือนกับยกหางนะครับชื่นชม Cristiano Ronaldo for his best performance since I arrived คือเป็น ผลงานที่ดีที่สุดตั้งแต่รังนิกเข้ามาคุมทีมนะครับ after superb superb ตัวนี้แปลว่ายอดเยี่ยมเหนือกว่า very good hat trick against Tottenham as he admits managing the superstar is challenging นะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ยังคงมีความร้อนแรงแล้วก็มีพลังเหลือเฟือในการท้าทายสิ่งใหม่ๆนะครับลงมานิดนึงฮะตรงนี้เห็นไหมครับแกรี่เนวิลยังคงบอกว่า they are not very good นะครับยังไม่ได้ดีพอนะครับในการที่จะชนะเนี้ยมันมีอะไรที่เห็นเห็นอยู่นะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ รอยคีน he look angry he obviously upset ก็คือชัดเจนว่าโรนัลโดหงุดหงิด นะครับรอยคีน hails ยังคงยกหางโรนัลโด aggressive คือแบบเล่นบอลแบบดุดัน display in win against Tottenham after stunning hat trick stunning ตัวนี้แบบสุดยอดเลย and call the forward a genius นะรอยคีนเวลาเขาชมใคร เขาแทบจะไม่เคยด่าอยู่แล้วนะครับ สมมติว่าเป็นเพื่อนเขาโอเลกุนนาโซชายเขาด่าน้อยมากนะเป็นแบบนี้นะฮะ <laughs> และนี่เป็นสิ่งที่ฮามากครับก็คือ คีโน่ครับบอกว่า am I seeing things นี่ผมเห็นเรื่องนี้จริงๆเหรอ คือเขาแซว แม็กควายกับวารานว่าใส่ถุงมือวอร์มนะครับเขาแบบโอ้ยดูนุ่มนิ่มเหลือเกิน กองหน้าคู่แข่งมาเห็นว่าเซนเตอร์ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยใส่ถุงมือหนาว แล้ววอร์มเนี่ยคงมีความรู้สึก เขาคือไม่กลัวกองหลังกองหลังมันต้องดูแบบโอ้โหมันทำให้กองหน้ากลัวอะไรแบบนี้นะฮะ เมื่อวานทอมเบรดี้มาดูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับ ก็ได้ถ่ายรูปคริสเตียโนโรนัลโดไปนะครับ อ่ะประมาณนี้นี่คือสื่ออังกฤษ นะครับโรนัลโดยิงมากที่สุดในโลกแล้วนะครับ806 ลูกนะครับ ก็แซงทุกคนขึ้นไปแล้ว นะครับ ก็ถือเป็นผลงานใน ตลอดชีวิตการค้าแข่งของเขาที่มันสุดยอดจริงๆนะครับอ่ะเราไปคุยหลังเกมครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในคลิปวันนี้ครับ วันอาทิตย์แบบนี้นะครับยังคงย้ำเรื่องสุขภาพคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมย้ำไว้ตลอดว่า เราอย่าเป็นโรคเลยดีที่สุดครับ เราเป็นคนที่มีสตางค์นิดหน่อยๆนะครับเก็บเงินเก็บ 2-3 แสน 5 แสนล้านหนึ่งพอแล้วครับอย่าไปมีแบบ10 ล้าน50 ล้าน100 ล้านแล้วมีโรคเลยครับมันไม่คุ้มกันหรอกฮะ นะครับบางทีเราไปเจอโรคอะไรบางอย่างเนี่ย สมมติบางคนเนี่ยเขาเป็นโรคปวดเข่าทรมานมากนะครับ กับการที่นั่งกินข้าวแล้วงอเข่าไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้เนี่ยผมว่าเอาอะไรมาแลกเขาก็คงไม่ยอมเป็นผมเนี่ยผมเป็นโรคอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมจ่ายตังค์ไม่เป็นดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับล่าสุดผมเพิ่งไปตรวจ สุขภาพมานะครับโหเจอโรคเต็มไปหมดเลยทั้งไขมันพอกตับทั้งไขมันในเลือด สายหัวใจเลยอ่ะเพราะว่าพ่อผมกับอากงเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจนะครับก็ไปตรวจกับโรงพยาบาลกรุงเทพมานะครับในเครือ BDMS นะครับที่ผมทำงานใน PPTV ก็คือเจ้าของก็คือ BDMS เหมือนกันก็คือของคุณหมอประเสริฐประสาททองโอสถนะเพราะฉะนั้นแนะนำคุณผู้ชมนะครับ31จนถึง31มีนาคมเนี่ยโปรแกรมตรวจสุขภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมแล้วก็ถูกมากนะครับลองดูรูปนะฮะผมไปอยู่ในห้องอยู่ในตู้ CT สแกนนะครับ ไปดูหัวใจไปดูไขมันหลอดเลือด ตรวจมะเร็งตรวจสมองตรวจคอว่ามี หินปูนเกาะที่เส้นเลือดก่อนส่งถึงสมองหรือเปล่าเผื่ออนาคตมีโอกาสจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือไม่ โปรแกรมทั้งหมดเนี่ยครับที่ตรวจทั้งมะเร็งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแล้วก็สมองเนี่ยครับผมจ่ายตังค์ไปแค่ 5,550 บาทเท่านั้นเอง นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมเห็นเครื่อง CT สแกนเห็นเครื่องแบบนี้และยิ่งพอเป็นยี่ห้อโรงพยาบาลกรุงเทพเราก็คงคิดว่าเราคงเสียระดับ 2-3 หมื่นอันนี้จ่ายแค่ 5,550 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะเอาโปรแกรมตัวนี้นะฮะตอนนี้เข้าไปได้ทุกคนเลยนะครับสแกน QR code แล้วก็ ไปลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับแค่ 5,500 นะครับเราได้รู้เลยว่าเรามีปัญหาโรคหัวใจหรือเปล่าอนาคต นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นไขมันพอกตับถ้าไม่รักษาอนาคตก็จะเป็นตับแข็ง นะครับถ้ายังไม่รักษาไขมันพอกตับจะเป็นไขตับแข็งเสร็จ ก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งตับ ถ้าไม่รีบรักษานะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับคุณผู้ชมถูกจริงๆรีบซื้อก่อน31มีนาคมนี้นะครับสแกน QR Code ของ BDMS ได้เลยครับอ่ะเป็นห่วงนะฮะเลยเอาเรื่องสุขภาพมาฝากนะครับทีนี้ไปลุยกันครับเรื่องของปีศาจแดงผมพูดในมุมของผมก่อนแล้วกันนะครับว่า แมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ผมก็ไม่ค่อยที่จะ happy เท่าไหร่หรอกเพราะเอาจริงๆแล้วที่เราชนะมาได้ในมุมผมเนี่ยนอกเหนือจากความ การกลับมาเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมของคริสเตียโนโรนัลโดอีกสิ่งหนึ่งก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่อนข้างหละหลวม นะครับอย่างเช่นลูกที่2กับลูกที่3เนี่ยเอาจริงๆลูกแรกเนี่ยเป็นความสามารถเฉพาะตัวของโรนัลโดที่พลิกบอลแล้วก็ยิงไกลได้คงไม่มีใครคิดว่าตอนนี้ CR7 จะยิงไกลได้ขนาดนั้นนะครับว่าในวัย37เนี่ยโอ้โหกำลังขาอะไรเนี่ยยิงนอกกรอบมันค่อนข้างยากนะครับนี่ยังทำได้คาวานี่ไม่ได้ยิงหนักมากี่ปีแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม ทั้งที่จริงๆแล้วตอนสมัยอยู่เปเช่เนี่ยเขาเป็นคนกำลังขาแรงมากนะแต่ว่า คาวานี่ยิงไม่หนักมานานเหมือนกันแล้วนะครับทีเนี้ยคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ลูกแรกโอเคแต่ลูก2ลูก3เห็นไหมครับแค่เจดอนซานโชต้องชมก่อนซานโชคือหลอกตัวประกบได้ดี นะครับแต่ว่ามันไม่ควรหลุดทั้งแผงแบบนั้นครับสเปอร์คือผมไม่ได้เอาเกมนี้มาวิจารณ์กองหลังของสเปอร์นะครับแต่ผมเอา ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่คอนเต้คุมเลยเกมรับเขายังไม่ค่อยดียังปรับตัวไม่ได้กับหลัง3โดยเฉพาะเบนเดวิสนี่ใช้เลการอนก็มีปัญหาเรื่องการเช็คล้ำหน้าบ่อยก็เหมือนกองหลังแมนยูอย่างลูกชออะไรพวกนี้วานบิซาก้า นะครับ แค่ ซานโชหลอกจังหวะนี้แล้วหลุดเลยเนี่ยค่อนข้างง่าย เช่นเดียวกับลูกที่3ที่ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอลองดูนะ ผมจำได้ว่าคนตัวประกบของโรนัลโดเนี่ยหมูตู้มากนะครับในการที่โดน CR7 แหวกไปหม่งแบบนั้นนะครับเอาจริงๆคือโด้แทบจะ หม่งคนเดียวเลยว่ะเพราะว่าตัวประกบเนี่ย ขึ้นแล้วแพ้ แต่ผมขอดูก่อนนะผมลืมว่าใครเป็นตัวประกบ ลูกที่3 3-2คือมันง่ายเกินไป เช่นเดียวกับเราเนี่ยเราก็เสียง่าย ด็อกเกอร์ตี้ แมตต์ด็อกเกอร์ตี้ประกบลูกนี้โอ้โหได้แบบหมูตู้มากเลยโรนไอ้มูรินโญ่ซื้อมาได้ไงวะเนี่ย นะครับคือเนี่ย2ประตูมันทำให้เราเห็นว่าโชคดีที่สเปอร์มันก็ไม่ได้แกร่งอะไรขนาดนั้นถูกไหมฮะแม้ว่าเราเนี่ยก็ลูกที่เราเสียประตู 2-2 เนี่ยแม็กไกวมันขยับได้ก้าวหนึ่งอ่ะ โอ้โหแต่ว่า อ่ะผมเอา บทความเป็นคอลัมน์ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันอ่ะเจ้าใบขึ้นมานะครับนี่คือ Facebook ของผมที่ผมเขียนเอาไว้ผมเขียนเอาไว้เลยว่าตอนนี้นะครับแฮร์รี่แม็กไกวเนี่ยนะครับกำลังโดนทำลายอนาคตโดยโอเลกุนนาโซชาและราฟลังนิกผมใช้คำพูดแบบนั้นนะครับเพราะตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นตัวนำเบอร์ต้นๆของประเทศอยู่แล้วเทียบเคียงกับพวก จอห์นสโตนนะครับดีกว่าไทรอนมิงดีกว่าคอนเนอร์โคดี้ นะครับ อารมณ์ประมาณตอนนั้นคือเทียบกับฟันไดอะแม้ว่าฟันไดมันจะดูเหนือกว่าถูกไหมครับแต่ตอนเนี้ย คือแม็กควายกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กที่แบบไร้ความมั่นใจในการเล่นบอลมากๆนะครับคุณผู้ชมลองไปอ่านกันดูนะครับใน Facebook ของผมถ้า Facebook ของผมมันต้องมีนามสกุลด้วยนะครับป๊อปวีระพลเต็มชัวร์โกศลนะครับว่าลังนิกเนี่ยการที่คุณไม่ drop แฮร์รี่แม็กควายแล้วคุณปล่อยให้เล่นต่อไปเรื่อยๆไม่ริบปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยมันเท่ากับเป็นการฆ่าเขาทางอ้อมนะครับเหตุผลเพราะว่านักเตะมันก็อยากลงสนามอยู่แล้วคุณไม่ดึงเขาออกมา จากความกดดันเนี่ยนะครับเงามันจะตามตัวทุกๆนัด มันจะเป็นการกดดันทุกๆก้าวที่เขาผิดพลาดเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยที่เขาสกัดเข้าประตูตัวเองมันยังโวยกับดาวิดเดเคอาว่าทำไมไม่ตะโกนให้เสียงมันจะตะโกนอะไรบ้าลูกนี้สกัดแบบนี้คือตอนนี้กลัวไปหมดที่จะโดนด่านี่ยังโชคดีนะถ้าหากเสมอ 2-2 นะแม็กไกวเละมากๆเละชนิดที่แบบว่าไม่มีใครเผาผีเลยนะครับเพราะว่านึกออกไหมแฟนปีศาจแดงทั่วโลกเนี่ยเขารักโรนัลโดทุกครั้งที่โรนัลโดทำอะไรดีๆเนี่ยมันเป็นแรงบวก double นะครับการที่คริสเตียโนโรนัลโดยิงถึง2ประตู และสุดท้ายมาโดนตีเสมอเพราะเป็นคนคนนี้อีกแล้วในการทำประตูตัวเองเนี่ยโอ้โหมันจะเละมากๆยังโชคดีที่โรนัลโดพาทีมกลับมาชนะ 3-2 ได้แม็กควายเนี่ยเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยแต่บอกเลยครับว่ารังนิกเมื่อคุณไม่ drop เขาเมื่อคุณไม่ริบปลอกแขนเขาเนี่ยเหมือนฆ่าเขาทั้งเป็นนะครับเรากำลังจะทำให้แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยจมดิ่งไปสู่มหาสมุทรนะครับผมบอกแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่าการที่โดน drop ออกมาบ้างเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ย ไม่ใช่แค่เอามาไตร่ตรองหรือว่า challenge นะครับมันจะทำให้เขาเนี่ยลดความกดดันทุกคนนึกภาพคนโดนกดดันทุกวันครับคนโดนจิกหัวใช้ทุกวัน โดนด่าพ่อล่อแม่ทุกวัน มันไม่มีความสบายใจครับมันจะทำงานมันจะลงเล่นฟุตบอลแบบมันเหมือนมีคนเป็นชนักติดหลังนะครับ เหมือนคนทำอะไรผิดตลอดเวลาทำอะไรก็ทำอะไรดีก็เสมอตัวแต่ถ้าทำผิดนิดเดียวเท่านั้นแหละโดนด่าเละเทะคุณต้อง drop เขานัดแอตเลติโกมาดริดเนี่ยถ้าลินเดเลิฟมันพร้อมวารานพร้อมต้องเอาคู่เซนเตอร์นี้ ต้องดึงเขาออกจากเงาที่เลวร้ายผมพูดแบบนี้เลยนะครับนอกนั้นเนี่ย ผมยังไม่ค่อยพอใจกับแบ็คเขาเท่าไหร่นะครับเตเลสโยนบอลดีเกมรับพอใช้ได้นะครับผมใช้ว่าพอใช้ได้นะครับเกมรับเขายังสู้ลุกชอไม่ได้ส่วนดาโล่เนี่ย กับวานบิซาก้าเนี่ยรวมกันมันยังไงมันก็ยังสู้แบ็คขวาคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะระดับ5อันดับแรกขึ้นไปถ้าไปเทียบกับทาริกแลมตี้ถ้าไปเทียบกับลีสเจมส์โอ้โหคนละโลกเลยอเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่คือคนละโลกเลย ถูกไหมฮะ ไม่ไหวนะครับ คู่กองกลาง ผมว่าใช้ได้ดีใช้การได้ดีกับการที่เอามาติชมาห้อยหลังนะและเอาเฟร็ดเนี่ยดันสูงไปเมื่อวานเฟร็ดเล่นดีมากนะครับ บทบาทเขาเนี่ยเด่นกว่าปอป็อกบาอีกถูกไหมฮะ เล่นบอลเนี่ยค่อนข้างแรดทีเดียวแล้วทำได้ดีมากๆส่วนข้างบนแน่นอนครับคนที่ ได้ เล่นดีที่สุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของจาดอนซานโชโชคดีมากๆนะครับที่แมนยูไนเต็ดมีตัวที่ peak บ้างนะครับไม่ได้มีตัวที่แบบเล่นบอลแล้วคอตกเดี๋ยวลอนแรดฟอร์ดเล่นบอลไปคอตกไปเล่นบอลไปบ่นไป ความมั่นใจไม่มีโชคดีที่ได้ซานโชเข้ามาแล้วลองคิดสภาพถ้าหากเจดอนซานโชเนี่ยเป็นอารมณ์แบบเล่นบอลแล้วไม่มีความมั่นใจคนนะผมว่าตายเลยนะในวันที่แมนยูข้างหน้าไม่มีใครแล้วถูกไหมครับวันนี้ก็เพิ่งหายจากการบาดเจ็บกรีนวูดก็ยังคดีไม่เรียบร้อยมาซิยากับเจสซี่มาซิยาก็ไปแล้วเจสซี่ลิกาก็อยากจะย้ายทีมตลอดเวลาแบบนี้โชคดีจริงๆที่ได้ซานโชเข้ามา แล้วเมื่อวานนี้ซานโชปรับได้ดีนะครับก็คือการที่ก่อนหน้านี้เขาได้บอลเขาพยายามจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการยิงประตูก็คือเลี้ยงไปเสร็จปุ๊บได้บอลก็มีโอกาสก็ส่อง ซึ่งมันไม่มีใครมองกันและกันข้างหน้าทั้งสมัยก่อนตอนที่กรีนวูดเล่นกับโรนัลโดก็ไม่มองกันอยู่แล้วแรชฟอร์ดก็ตะลึงอยู่แล้วซานโชมาเป็นอีกโรนัลโดก็ตายเลยนะครับอย่างเมื่อวานแอดดี้โคก็พูดใน สตูดิโอของพรีเมียร์ลีกว่าหน้าแต่เขาพูดครึ่งแรกนะครับเขาบอกหน้าที่ของซานโชไม่ต้องคิดอะไรมากครับลากบอลไปทำชิ่ง 1-2 ไปป้อนให้ CR7 ยิงประตูนั่นคือหน้าที่ของซานโชหน้าที่หลักด้วยและซานโชทำได้ดีมากผมชอบนะไอ้จังหวะที่ก่อนเราจะได้เตะมุมแล้วได้ประตูที่3ครับที่เขาจี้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 มาแล้วเขาลูกที่จ่ายยากนะฮะแต่เขากล้าที่จะตบเข้ามาแล้วโดจับบอลเร็วแล้วฉีดยาไปติดเซฟโยริสครับแล้วเราได้เตะมุมเป็นที่มาของจังหวะ 3-2 ผมชอบมากลูกนะผมซานโชมันเห็นโรนัลโดตลอดเวลาต้องเป็นแบบนี้กลายว่าเมื่อวานนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสป่วยเนี่ยทำให้แมนยูมีแก๊กใหม่นะครับมีแก๊กใหม่ในการที่ขึ้นริมเส้นสามารถทำบอลได้ในด้านข้างและซานโชก็ป้อนโรนัลโดได้ดีนะครับมีคู่หูใหม่ก็คือโดกับโชนะครับเมื่อวานผมก็แซวไว้ว่าเหมือนกับโอ้กับจูครับไอ้ร้านอาหารออร์แกนิกผักชื่อดังของประเทศไทยนะโดกับโชนะฮะเล่นดีทีเดียว นะครับ ทีนี้ มาดูที่อันนี้เป็นมุมมองผมมาดูที่ผมบอกไปบ้างแกรี่ เนวิลก็บอกว่า ถ้าหากจบที่ 2-2 เนี่ยนะครับแฟนบอลจะต้องออกมาด่าว่าวันนี้เราเล่นแย่มากเลยเราเสียประตูง่ายมากเลย แต่พอมันจบ 3-2 แล้วคนที่ยิงเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นนักเตะที่แฟนบอลปีศาจแดงรักเนี่ยมันก็เลยเหมือนเรื่องสงบลงพายุมันสงบแต่จริงแล้วมันโดนซ่อนอยู่ข้างใน นะครับเนวิลบอกว่ามันยังไม่ เกมมันยังไม่ดีนะครับ3-2ก็คงก็เห็นคล้ายๆกับผม ส่วนทางฝั่งของรอยคีนเนี่ยเขาก็บอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเล่นด้วยความ aggressive ต้องหงุดหงิดต้องโกรธใครมาแน่ๆคือรอยคีนยังคงฝังใจว่าไอ้นัดที่ เขาไม่ได้ลงเล่นนัดเจอกับแมนซิตี้เนี่ย ไม่ได้มาจากอาการบาดเจ็บที่สะโพกอย่างแน่นอนมันต้องมาจากการที่เขามีปัญหาโดนถอดเป็นสำรองไม่ได้ลงเป็นตัวจริงแล้วระเบิดอารมณ์นะครับแต่รอยคีนเนี่ยแกค่อนข้างเข้าข้าง คนที่แกรักทุกครั้งที่แกพูดโอเลกุนนาร์โซชาแกไม่ด่านะครับแม้กระทั่งแกรี่เนวิลสุดท้ายบอกเฮ้ยต้องปลดแล้วรอยคีนยังเฉยๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมรอยคีนไม่เคยพูดถึงในมุมที่เป็น professional ว่าโรนัลโดต้องยอมรับกับการเป็นตัวสำรองในบางนัดไม่เคยพูดเลยนะครับแต่เขาบอกว่าโรนัลโดดีพอกับแมนเชสเตอร์แต่ทำไม ถึงบอกว่า CR7 ดีไม่พอ ผมว่านักฟุตบอลคนนี้มัน genius มาก ทุกครั้งที่คุณมี CR7 ในสนามเนี่ยคุณมีวิธีในการมีโอกาสในการเป็นผู้ชนะ อันนี้ผมว่าจริงนะครับ คือเขาหาทางเป็นผู้ชนะได้ อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ไม่ใช่ทุกนัดนะครับที่จะลงสนามถูกไหมฮะ ในขณะที่ทางฝั่งของอันนี้ก็คือพูด รังนิกเนี่ยบอกแซวนะครับบอกว่า
It's about recovery,
เขาไม่ตอบ
making sure that we recover as
เรื่อง ที่คริสเตียโนโรนัลโดมีปัญหาแล้ว บินกลับไปที่โปรตุเกสจริงหรือ
best as we can. They had their game last night, so they have 24 hours advantage.
เปล่าแกบอกว่า ถ้าเป็นจริงเนี่ยแสดงว่า
But
คงจะต้องให้โรนัลโดเนี่ยบินกลับไปที่โปรตุเกส
for us, this
ทุกอาทิตย์ไปเลย
should be an injection, an energetic injection,
นะฮะแล้วก็กลับมาซ้อมวันพฤหัสบดีไม่ต้องซ้อมทั้งสัปดาห์
and
แล้วก็ลงมายิงแฮตท
from tomorrow morning onwards, we will prepare for next.
ริกนะครับคือแก ก็โจ๊กอะครับแกก็ไม่ตอบนะฮะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนคอนเต้ก็ชมทางฝั่งของโรนัลโดนะครับว่า มันคือจุดแตกต่างในค่ำคืนนี้อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าการที่ในยุคไปเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยคนที่เก่งก็คือเปเล่มาราโดน่านะครับตอนนี้ก็คือเมสซี่กับโรนัลโดนั่นคือจุดที่แตกต่างที่ทำให้สเปอร์พ่ายแพ้ในค่ำคืนนี้นะครับ นั่นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในนัดต่อไปก็คือเจอกับทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริด นะครับนัดนี้เป็นนัดที่ชี้ชะตา ของปีศาจแดงจริงๆนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะจบที่4เนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก ต้องพยายามคือถ้าผ่านแอตเลติโกมาดริดไปได้นะครับบรรยากาศในห้องแต่งตัวทุกอย่างมันบรรยากาศมันจะดีขึ้นเยอะนะครับเกมแรกเสมอมา 1-1 เล่นคืนอังคารตี 3เตะพร้อมกับอาแจ็กซ์แล้วก็เบนฟิก้าเป็นเกมที่เรา ค่อนข้างที่จะเป็น Match of the Year เลย Match of the Season เลยนะครับในการที่จะผ่านไปได้หรือไม่ในค่ำคืนวันอังคารนี้ นะครับเทนฮากมีปัญหากับอาแจ็กพอสมควรนะครับอาแจ็กค่อนข้างหงุดหงิดที่แกจะเตรียมตัวออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดนโยงกับแมนเชสเตอร์ค่อนข้างหนักโปเชตติโน่กระแสเงียบลงไปนะครับหลังจากเขาทำเปเชตกรอบในการเจอกับเรอัลมาดริดแบบนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับคืนนี้ก็มีบอลเตะกันถึง6คู่เลยก็ไปตามชมกันได้นะครับใครอยากตามประเด็นเรื่องแกรี่เนวิลพูดถึงมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเดี๋ยวไบให้ไบขึ้นมาหน่อย ไปดูได้ใน TikTok ของผมป๊อปวีระพลนะครับแล้วเราแถมนิดนึงครับตอนนี้เราลงคลิปช่อง MUTV ทุกวันเลยนะครับเป็นคลิปใหม่ๆล่าสุดเป็นคลิปจุดกำเนิดนัดโกงความตายของเฟอร์กี้ปี 1992-93 ที่ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เชิญชมกันได้ใน MUTV ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ